แน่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  แล้ว <laughs> โอ้ เว่าเล่นซื่อๆลงมาอีหลีเว้ย ป่านนี้ยินเด้อเดี๋ยวนี้ ป่านนี้ยินเสียงผู้ทายเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> เบิ่งเราจะเอาขึ้นได้ปะ บ่ขึ้น โอ้ย โอ้ รถมันก็แรงแท้ล่ะ โอ้ไปได้เสย โอ้85โคตรแรงเลยเอา เน็กไอ้เน็ก โอ้ เรียนส้นเมสซี่เถอะเนาะเอาส้นส้น ส้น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  โอ้ โอ้ ทำคัดท้ายเพิ่นเด้อ โอ้ดุเดือดมากแล้วครับ เอาลุยกันต่อครับผมมาลุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้แหละ เอาไปทางไหนมาจากไหน มาหลายคันแท้ อ๋อพี่ใหญ่ไปไหนเนี่ย ครับพี่ใหญ่จะไปไหนจะตามดูพี่ใหญ่หน่อย โอ้ยขี้ตมฟุ้งกันทอดกระโปรงรถ ฮะพี่ไงจะลงไปเก็บตรงนี้ครับมันจะบ่ค่าซะบ่เนาะ ต้องไปค่าอีกเด้อ ลุยอย่างเดียวเลยครับไม่กลัวจมครับทีมงานนี้ ไป เหลือฝั่งโน้นนะครับยังไม่ได้ไถ ฝั่งเหมือนกับล่มเหมือนกัน ฮะ ใกล้สิเกี่ยวเขาแล้วเด้อรถไถยังไถให้มาให้ละได้อยู่ปีนี้ เป็นยังไงเนาะนี่เนาะ มาคักมาแน่ใช่ครับ จะได้ปลูกย่ำใดละอ้อยจะไม่ได้ปลูกหลังปีใหม่พุ่นบ่ ฮะมาลงหลุมนี่บานนี่ ตรงนี้ถอยเอาครับน่าจะลงตรงนี้ไม่ได้ครับ ตรงนี้เขาบอกว่าหลุมแมคโคร ไปเลย เลย <laughs> แน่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  แล้ว <laughs> โอ้ ว่าเล่นซื่อๆลงมาอีหลีเว้ย ป่านนี้ยินได้เดี๋ยวนี้ ป่านนี้ยินเสียงผู้ไทยได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เบิ่งเราจะเอาขึ้นได้ปะ บ่ขึ้น โอ้ย โอ้ รถมันก็แรงแท้ล่ะ โอ้ไปได้เสย หน่อยๆก็ฆ่าบ่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยจ้า หน่อยๆก็ฆ่าบ่ โอ้คันหนามันต่ำมันกี่หลีครับนัดหน่อยก็ฆ่ามึงเนี่ย ล้อหลังยังเขินลังเจิงอยู่นะ เนี่ยหน่อยๆนี่บ่ขึ้นเลยนี่ กันฟรีก็ใส่ล่ะ
อาจจะคุยเพื่อนพูด
<laughs> ข้าจะคุยเพื่อนมาสั่นนะ มามือสเตย์มาแม่ เฮ้ยเขามีมือสเตย์พร้อมเด้อ เป็นไง เขามีมือสเตย์พร้อมเป็นไง ของแท้นะครับทีมงานนี่
ไม่มีรอน้ำเหนียว
<laughs>
เดี๋ยวเจอนั่นมันก็พอ จะคุยพูด
หน่อยๆก็ฆ่าเนาะ นิดเดียวก็ติดอ่ะ ขึ้นได้แล้วครับผม น้อยเดียวก็ฆ่าเลย <laughs> น้อยเดียวนึงเว้ยตกล้มหน่อยๆก็ฆ่าวะนี่แม่โอ้ยอหย่างวะมึงเนี่ยเพราะต่ำไม่ดีเลย